สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เราก็อยู่กับช่องด้วยการละเมอ Official นะคะวันนี้
ไหนมาได้ประมาณเก้านาที ไปไปร้อยยี่ดมสอบเขาเลยเด้อ
มี พ่อการใช้แจกน้ำขอบคุณค่ะ
จ้า อาพี่โอ้ยยังเป็นหลาย บนหลอกมาได้สิ ไปไปร้อยยี่ดมสอบเขาเลยเก็บของเก็บของไม่เรียบร้อยมั้งเนี่ยนั่นแน่งไม่เรียบร้อยเด้อลูกเด้อ
อันนี้พ่อการใช้แจกน้ำนะคะ
อายุบ่ได้ยางบ่ได้หรอกมานี่ต่อ เก็บไปก่อนพี่เก็บไปก่อน ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน แล้วมึงเล่นนี่กันเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไปไร ไปร้อยยี่ดมสอบพี่พี่เด้อ
ร้านไทยวิไลศิลป์นะครับสนับสนุนวันนี้นะครับผม
สปอนเซอร์
ไม่ใส่ก่อน
สปอนเซอร์เป็นสปอนเซอร์วันนี้
ยังมีอีกที่ยังก็ไม่อีก วงชนะเลิศก็หนีวงโอ้ยคุณค่ะนี่ลาที่โห นี่ได้แช่มที่
เจ๊ก๊อฟนมโต เจ๊ก๊อฟนมโต
เอาได้แล้วก็ไปร้อยยี่ดมซ้อมเขาเด้อ ดมซ้อม เขาจะเขาจะใส่เวลาหลายเขาก็อยากรอ รอมาได้ ไปที่ดมซ้อมเราเลย เราจะได้มาเขาจะได้มาไปที่ซอยกันเดอร์จะได้เรามาตั้ง มาเติมพลังเติมพลัง ได้เบิดไป
เอามงสองอีกเด้
เรียกไปกองไปอย่างนั้นกองไปตุก ไป
มันเขาติดที่เทียน น่าแย่ถึงรอยนี้เลยเอา
แข่งความคิดกันได้อยู่ด้วยกิน
ไปแล้ว
ลืมเลยว่าโทรศัพท์ว่างไม่หนี
เนี่ย
อันเพิ่นว่างไป
ไปกันเถอะไปกันเถอะ
จะไปไว้ใจ
ไปล้างรถก่อน
มายังมายังมานี่ เปิดโต เปิดตัวสมาชิกไหม
อุ้ยเลี้ยวไม่เห็นอ่ะ มันมืด
คือว่าเป็นอัน
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวสิเฮีย เดี๋ยวจะเดี๋ยวเปิดรถก็ได้ แป๊บหนึ่งหากุญแจรถก่อน
ได้ได้เอาไปไว้เลย เอาไปไว้หอพักหอพักอยู่ตรงไหน เออ รีบไปรีบมานะ โอเคนะคะ
โอ้ยไม่ได้เปิดฮอตแฟต
เฮ้ยเขาได้กับเป็นสีเขียว
เลยสีฟ้าฟ้าหัวจานเหรอ
ได้สีเขียว
ไปพี่น้อง
สรุปซ่อมใจนี่
ซ้อมนี่แหละที่เดิมของเรานี่แหละ
อุ้ยเปิดบ่ออกมานี่ บ่ได้กิน
โอ้ยแมว
ช่วยด้วย
ปากเสียงลอยลงมาตามคำว่าแฟนเก่าของน้อง ผู้เคยได้จับได้จองจับได้จองคนของหัวใจ รถใครอ่ะ เออเหรอ ยิ้มอะไร
ช่วงที่แบบว่าฉันอยู่ตรงนี้
นี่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 
ไม่ได้ทำ
ขานี่เลย
ไม่ได้เห็น
ขานี่เลย
ไม่ได้เห็น มาค่ะเดี๋ยวคุณครูจะนั่งดูเองนะคะ ว่าใครเต้นผิด
ปวดขาเสือเมื่อวานนี่
อันนี้ที่ซ้อมของลำเพลินโชว์อันนี้ของเพชรบ้านแพง
บันแพงโดมเพชรบันแพงด้วย
โดมเพชรบ้านแพงนะคะ
เขาบอกว่าไปรอที่โดมเรา
ไปรอที่โดมโดมสำนักเพชรบ้านแพง
โอ้ย อันแต่บางคนเนี่ยพวงที่เข้ามาให้เศร้า
มื้อนี้จะพาบอกมาแล้วว่ามีมีฟ้ามีฝนกับคือหลินคือเก่าก็จ้างเต็มที่
เป็น เออ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ได้เพิ่มบ่
อย่าวางของนะครับ
แต่อยากอะไรอันได้คะแนนเพิ่มบ่ แต่ว่าอันก้อนตากฝนเนาะ
นี่ก็ซ้อมเหมือนเดิม บรรยากาศยามมื้อแลงตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มกว่าๆสวัสดี
นี่กับจะ
พี่สาว
ครับ
มานาอยู่กระเป๋ายกเด้อ
มีแต่คนถามหานะ
ก็ครับขอบคุณนะครับที่ถามหาผมขอบคุณนะครับที่ฮักและเอ็นดูผมด้วยครับ เด้อ
มีแต่คนเป็นห่วงพ่อว่าเป็นไงบ้าง
รักตั้งแต่วันแรก
พ่อก็ดีแล้ววันนี้ขับรถมาเอารถมอเตอร์ไซค์มาส่ง
โอ้ บอกคือเก่ง เดี๋ยว
ฮะ
ขอลองหลายๆ
ฮะ
ฮะ
พ่อขับอ่ะเอารถมอเตอร์ไซค์อ่ะขึ้นบนรถกระบะเอามาส่ง พ่อตกหนังร้านสองชั้น
เออ โอ้เราคือแข็งแรงแท้
ฮึ ว่าแข็งจังไหน
สวัสดีครับมานะ
สวัสดีครับ
เอาคือหุ่มหลายแถบอันนี้
ก็บ่ได้หุ่ม
ดาราช่อง
ฤดูกาลที่
อะไรนะครับ
ฤดูกาลที่
ฤดูกาลที่สามครับ
เลิศ เลิศมากแม่
เป็นเอาเอาอีเดียมานะ เป็นคนที่หนาหนาเฮ็ดตามนี่หน้าเดินตาม
ใช่ไหมขอบคุณ
เป็นเป็นทั้งแดนเป็นทั้งนักร้องและโบขาดโบล่า
ครับ
บ่เคยตีบ่ฮี
ป้าเดี๋ยวน้องมานะก็จะเข้าไปซ้อม
จ้าจ้าสู้
บ๊ายบาย
ว้าว โอ้ใคร
แดน แดนเซอร์ไม่มามาหนีเนี่ยมาหาเนี่ยทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย พอสับสนจากผู้ใดตินหญิงผู้ใดตินชาย มาลงรายละเอียดเนี่ยแป๊บหนึง
กระเป๋าหลาย
เหลือภัย เหลือภัยที่พระเจ้าว่าให้ได้อันดู ตินผู้ใดตินไส้แถวนี้ผู้ใดตินยิ่งแถวนี้
แล้วทางก็ได้ดีใจ
แม่ปัวแถวนี้
เปิดให้หนูหน่อย
เขตชาย
มันต้องตบดัก
เขต เขตผู้ชายเป็นบอ
เติ้ล
ประกาศชื่อแล้วก็บอกว่ายิงก็ใช่
เติ้ล
อันนี้แดนเซอร์ใหม่
เติ้ลชาย ยูกิ
ยูกิ
หืม
ชาย
ยูกิชายเหรอ
ยูริหรือยูกิ
ยูริหรือยูกิ ยูริ ยูริชาย นี่ ก๊อต
ใส่ปากไม่ได้ยิน
ก๊อตชาย แอนนี่หญิงมีหญิง ฟิล
คิวชาย
นิกกี้
นิกกี้หญิง
โน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊ก เป็นหญิงหญิงใช่ไหมลูกผู้หญิง
ออกัส
ออกัสผู้หญิง
ลบชาย
ผู้ชาย
โอม
กระเทย
<laughs> แม่
ธง ธง
ผู้ชาย
โอ นีนี่
โอผู้หญิง เนเน่ผู้หญิง
บีบี
บีบีผู้หญิง
เจอา
เจอาผู้ชาย
แมน
โอ้
คารามาย
เหนื่อยดิ
บีม
มีนผู้ชาย
สวย
แดนเซอร์เก่าเราของเราทั้งหมดเลย
ห้าสิบห้าสิบ
ขอบคุณค่ะ
เอาโอเคเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาผู้หญิงมาก่อน ผู้หญิงยืนเลยค่ะ
ค่ะ
ฉันกินอยู่เมย์ฉันจะเรียกว่าเปล่า
ผู้หญิงผู้หญิงรวบทั้งหมดเลย
จังไดกะ
สู่การซ้อมแล้ว
ฝากไว้ซ้ำนี้นะคะไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะบ๊ายบาย